สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดลาบเป็ดจ้า
Mamma sa att jag skulle vara en eller två och
ลาบเป็ดจ้าพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวจ้า อันนี้จะเป็นต้มจ้า ต้มเป็ด ต้มแซ่บจ้า ลาบเป็ดแบบบ่สับเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เขาจะล้วนหนังกับเนื้อเป็ดใส่กันจ้า ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน ตอนที่เขาล้วนหนังนะจ้า
Och en sån här gammal
En chili.
Inte ett kilo.
För mycket, du köper. Nej, jag
Jag fick testa en vecka.
1 kilo och det är jättevarmt.
ใส่บักนาวจ้า
Jag kan kolla! Jag klarar
Look how fat he is.
You do some cooking channel.
Or I make chair for you.
เหรอ
นี่ เย็ดตัวล่ะ
Ah,
พริกป่น จ้า
when do we eat?
Oh, no, now you can ask people how she say
ใส่ข้าวคั่วจ้า
when we are
Vi och Bon.
บ่
Kun och Bon.
ซอเด้อ
คุณ better matter
Kun och Bon.
อะไรใส่เกลือหน่อยนึงจ้า เอาคันนี้ไปตะลีแตน ผงนัวจ้า ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย เข้ากะคลุกเลยจ้า เอาเขาใส่น้ำปลาป่ะนี่น้ำปลาเขาอยู่ใส่เนี่ย
Det var
โอ้ยหอมหอมจ้าหอม ลาบเป็ดสวีเดนจ้าพี่น้อง
อันนี้มีผู้ช่วยอะ
เดี๋ยวเขา ใส่น้ำปลาหน่อยนึงจ้า
ใส่หน่อยใส่หน่อยบ่ใส่หน่อยบ่เค็มใส่หลายเค็มค่ะ
ใส่ หน่อยเข้มหน่อยใส่หลายเข้มหลาย เอาช้อนนึงก่อนจ้า เอาชิมชิมแผนกชิม เป็นยังไง
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย โอเคได้หนิแม่นบ่ เอายังใส่อีกบ่
บัว
ถ้าบ่จะได้ลงหอมเลยเด้อ
ลงเลยค่ะลงเลย
นี่จะเป็นหอมร่วมจ้ะจะมี
ผักชีฝรั่ง
ผักชีแม่จ้ะผักชี แล้วก็ต้นหอมจ้ะแล้วก็จะมีใบ
ผักแพรว
ผักแพรวหน่อยนึงจ้ะเอาลูกโดดลงไปแล้วจ้ะ อันนี้เขาจะใส่ไปจักหน่อยจ้ะ มักเผ็ดค่อยเติมอีกจ้ะ
ใส่หน่อยเผ็ดหน่อยใส่หน่อย
คลุกเคล้าเลยจ้ะ ใส่หน่อยเผ็ดหน่อยใส่หลายเผ็ดหลายจ้ะพี่น้อง อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมนะ
อ๋อซิมซิมแผนกซิม ใส่ข้าวคั่วอีกจักหน่อยบ่ใส่หอมหอม
ใส่กันนะใส่ละลาย
เดี๋ยวข้าวคั่วอีกจักหน่อยนะจ๊ะ
อันนี้ตามใจเนี่ย
อันนี้ อีกบ่
อืม
เอาละ มันสิยึง
ใส่ ใส่หน่อยใส่หน่อยหอมเลย
ใส่หน่อยหอมหน่อยใส่หลายหอมหลายจ้าข้าวคั่วนี่พริกคือกัน คั่วตามใจสวีเดนจ้าลาบเป็ดสวีเดน
ให้เป็นเมืองกันต้ม
เสร็จแล้วจ้า
ต้มกันนี่เลย เดี๋ยวจะ ปิดหมอเราให้กินแนะนำ กินแนะนำว่าตัวนี้คืออหย่างต้ม
เสร็จแล้วจ้าลาบเป็ดเดี๋ยวเราไปจัดจานกันจ้า นี่จะเป็น ต้มจ้า ต้มเป็ดต้มแซ่บจ้า ลาบเป็ดสวีเดน อันนี้ต้มเป็ดจ้า หนึ่งข้าวเหนียวพร้อมจ้าพี่น้องเห็นบ่จ้า ไอ หัวหนึ่งเขาเฮามินิ หนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า
มานั่งบนเหรอมา
Ja, så att morsan lär ju skvallra så att
เสร็จแล้วจ้า ลาบเป็ด
jag tänkte som så att eftersom jag är morsan,
มาจ้ามากินนำกัน
vill de träffa mig så kommer de dit av enkelhetsskäl.
จ้า
Ja.
Men
ที่นั่งมุมใดบ้าง
en utav dem som jag har bott hos.
Ja.
Och sen har de övriga fått komma om de behagar.
Ja.
Jag åker inte runt på alla ställen och hälsar och säger hej. Man kan få äta i fred.
เต้นเหรอ
Mm, jag vet inte, du får fråga.
You have
สแวนมอด อก
What should I do?
ไทยอุดรมอด
Yeah,
ชินจัง
we take it outside
ไอ้แห่ ลาบเป็ดนะแม่น
because it will <laughs> destroy the
เอาละลาเป็ด
you understand?
ต้มเป็ดอุด ร
That is my floor was wet.
กินแบบนี้
อันนี้ลาบเป็ดอุดรจ้า
โอ้ย
อันนี้จะเป็นเบื้องหลัง หลังจาก ที่พากันกินลาบเป็ดอิ่มหนำสำราญแล้วจ้าบัดที่นี่นะเบิ่งสภาพครัวบัดที่นี่นะผู้ใดสิมาล้างซอยละบัดนี้พี่น้อง กินแล้วนี้ไผนี้มันแม่จ้า สิเริ่มต้นมองได้ดีจ้าบาทที่นี่ ที่ละเบื้องหลังของความสวยงามเป็นจังซี่ล่ะจ้าฉากเบื้องหลัง ลาบเป็ดก็แซ่บคักจ้าเหลือแต่หม้อเปล่าจ้าบัดนี้ ข้าวนี่หนึ่งหวดที่สองนี่จ้า หวดหนึ่งกินไปหมดแล้วจ้าอันนี้สแปร์ไว้หวดที่สอง มื้อเช้าจ้ามาเด้อพี่น้องบาทที่นี่มาเก็บถ้วยเก็บซ้ำล้างซอยกันเด้อจ้า <laughs> ฝรั่งก็ไปแล้วเด้อบาทที่นี่เหลือแต่คนไทยบาทนี้ มาจ้ามาล้างซอยกันบาทที่นี่